กราบขอโอกาสค่ะ ก็ โดนไปหมดแล้วเจ้าค่ะ
<laughs>
<laughs> ตามนั้นเจ้าค่ะ <laughs> หมกมุ่นเจ้าค่ะ
ยิงกระสุนนัดเดียวได้นกสองตัว
<laughs> เข้าใจเจ้าค่ะ หมายผิดหมกมุ่นจะไปเอาทุกอย่างเจ้าค่ะ หลวงตาจะแนะนำอะไรหรือเปล่าเจ้าค่ะ
มันก็เหมือนกันน่ะแหละ แต่เพียงแต่ว่า มันก็เหมือนกันแต่พฤติกรรมมันต่างกันเลยไม่ใช่ ความจริงใจที่มันสงบเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับใครนะ มันเป็นธรรมชาติที่มันมีของมันอยู่แล้วเป็นอยู่แล้วเช่นนั้นมันเป็นวิสังขาร เป็นอสังขตธาตุคือใครจะไปปรุงแต่งให้มันเป็นยังไงก็ไม่ได้ คือมันเป็นธรรมชาติที่ไม่ไม่มีอะไรปรุงแต่งไม่อาจปรุงแต่งได้ไม่มีรูปลักษณ์ใดๆไม่มีการเกิดดับไม่มีการไปการมาการตั้งอยู่ มันจึงเป็นสภาพที่เงียบที่สุดสงบที่สุดสงัดที่สุดว่างเปล่าที่สุด มันมีของมันอยู่แล้วมันเป็นของมันอยู่แล้วโดยธรรมชาติ แต่ในใจมันลึกๆมัน มันมั่วไปหมดนะหน่อยมันมั่วมั่วคือมัน มันเป็นเข้าใจผิดว่า มันต้องอย่างง้นต้องอย่างนี้ มั่วเรื่องลูกมั่งเรื่องผัวมั่งเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกัน ผัวก็อยู่ส่วนผัวลูกก็อยู่ส่วนลูกเราก็ทำงานเราไป ส่วนใจเป็นธรรมชาติที่มันไม่ได้เกี่ยวกับใครเป็นธรรมชาติที่มันปรุงแต่งไม่ได้ไม่อาจปรุงแต่งได้ มันไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนไม่มีเราไม่มีเขา ไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลย มันไม่มีอะไรบรรจุในนั้นได้ไม่มีดินไม่มีน้ำไม่มีลมไม่มีไฟ ไม่มี อากาศไม่มีรูปฌานอรูปฌาน ไม่มีอะไรอยู่ในบรรจุดินในมัน ไม่มีมืดไม่มีสว่างไม่มีผกไม่มีสุขทุกข์ผ่องใสเศร้าหมอง มันไม่มีแสงอาทิตย์ไม่มีดวงอาทิตย์ไม่มีมืดไม่มีสว่างไม่มีดวงดาวไม่มีดวงจันทร์ไม่มีไม่มีดวงอาทิตย์อยู่ใน อยู่ในธรรมชาติรู้นั้นธรรมชาติดั้งเดิมจิตเดิมแท้หรือธรรมชาติ ที่เป็นวิญญาณธาตุแท้ หรือธรรมธาตุแท้ มันไม่มีอะไรอยู่ในมันได้ มันจึงไม่มีการต้องมีไปช่วยไม่มีใครต้องไปช่วยมันเป็น มันเป็นธรรมชาติที่มันเป็นของมันอย่างนั้นแล้วมันไม่เคยหายไปไหนมันเป็นอมตะธาตุอมตะธรรม มันไม่เคยเกิดดับแตกทำลาย ความสงบ นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขใดเล่าจะเหนือกว่า ใจที่สงบเป็นไม่มี ไอ้สุขใดเล่าจะเหนือกว่า เป็นไม่มีเนี่ยหมายถึงว่าไม่มีอะไรจะสุขเกินกว่านิพพานแล้ว นิพพานเนี่ยมันนัตถิ เอ้นิพพานังปรมังสุญญังนิพพานังปรมังสุขขัง มันเป็นสุขอย่างยิ่งยิ่งกว่าสุข เหนือกว่าสุขใดๆทั้งหมด ไม่มีอะไรสุขเท่าแล้วนิพพานเนี่ยมันนัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นใดเล่าจะเท่ากับสุขของนิพพาน เพราะเป็นธรรมชาติที่มันไม่ทุกข์มันก็เรียกว่าสุข ที่สุดแล้วเหนือสุขเหนือทุกข์ ได้เป็นธรรมชาติที่มันเป็นมันอยู่อย่างนั้นแล้ว ไม่มีใครต้องไปทำให้มันเป็นได้หรอก แล้วมันก็ไม่เคยหายไปไหน มันก็อยู่กับเรามาอย่างทุกชาติ มันเป็นอมตะ มันไม่ได้เกี่ยวเลยกับ สามีไม่ได้เกี่ยวกับลูก ไม่ได้เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานไม่ได้เกี่ยวกับขันธ์ห้า ร่างกายจิตใจของเรามันไม่ได้เกี่ยวกันเลยคนละเรื่อง แล้วไม่มีอะไรไปเกี่ยวกับมันได้ด้วย ไม่มีอะไรไปเกาะเกี่ยวกับมันด้วยธาตุธาตุรู้เนี่ยธาตุรู้แท้เนี่ย ไม่มีอะไรไปเกาะเกี่ยวกับมันได้ด้วย มันเป็นธรรมชาติที่อิสระจากทุกสิ่ง เข้าใจไหม
โง่ไปแล้วเจ้าค่ะ <laughs> ไม่รู้วิ่งทำอะไรอยู่เจ้าค่ะ
เออก็ใช่ทำอะไรอยู่เราก็ สงสัย แล้วทำอะไรอยู่
ไม่ทราบเจ้าค่ะ ไม่ทราบว่าทำไมชอบขึ้นมาดิ้นดิ้นดิ้นเจ้าค่ะ
ธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งอ่ะเราก็เคยเจอมันอยู่บ่อยๆแล้ว
แต่ว่า ตอนนี้ก็หลงช่วงนี้หลงสังขารเป็นเพราะว่ามีความรู้สึกว่า เหมือนแบบมันใกล้ภัยพิบัติก็เลยหลงสังขารกลัวแบบนี้เจ้าค่ะหลวงตา
โอ้ยภัยพิบัติมาก็มันก็ตายแต่ขันธ์ห้า แตกขันธ์ห้าแตกดับเท่านั้นเอง แต่อมตะธาตุอมตะธรรมมันไม่ได้แตกดับ
แต่เหมือนกับหลวงตาบอกให้ไปพิจารณาความตายแล้วก็ หนูก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเรายังไม่ได้พิจารณาไปถึงไหนแบบนี้เจ้าค่ะแล้วเหมือนมันเร่งเราหนูก็หลงสังขารยาวเลยเจ้าค่ะ
ธรรมชาติของใจหรือธาตุรู้ที่ ธรรมธาตุนิพพานธาตุ เป็นวิสังขารเป็นอสังขตธาตุเป็นความสงบ มันเป็นใจที่สงบมันก็เป็นมันอยู่บ่อยๆสงบโดยที่ไม่เราไปทำให้มันสงบ ไม่ใช่เป็นสงบในขั้นของสมถะ มันถึงถึงความสงบโดยธรรมชาติเป็นความสงบของธรรมชาติแท้ ธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับไม่แตกไม่ทำลายเป็นธรรมชาติแท้จริงแท้ ส่วนธรรมชาติที่เป็นสังขารปรุงแต่งเกิด ตั้งแต่โลกดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดวงดวงดาวทั้งหมด สิ่งปรุงแต่งทั้งหมดที่ไม่มีวิญญาณของรวมทั้งทุกชีวิตที่มีวิญญาณของ ไม่ใช่เป็นธรรมชาติจริงแท้เพราะพวกธรรมชาติเหล่านั้นเป็นธรรมชาติสมมุติชั่วคราว มีอายุขัยของมัน แม้แต่โลกที่เราอยู่ก็มีอายุขัยของมัน ธรรมชาติจริงแท้มีหนึ่งเดียวเอโกธัมโม คือธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับไม่แตกไม่ทำลาย เป็นวิสังขารเป็นอสังขตธาตุเป็นนิพพานธาตุเป็นสุญญตาธาตุ เป็น อมตะธาตุอมตะธรรมมันไม่มันไม่เคยเกิดดับไม่แตกไม่ทำลาย ถึงจะมีภัยพิบัติขนาดไหนมาก็มันก็แตกไปเฉพาะขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณซึ่งเป็นสังขาร แต่ธรรมชาติจริงแท้ที่ไม่มีอะไรปรากฏไม่เกิดไม่ดับไม่แตกไม่ทำลาย อันนั้นมันก็เป็นอมตะของมันอยู่อย่างนั้นแหละ ใจที่สงบจากความปรุงแต่งเนี่ยพวกท่านก็เจอได้เจอมันบ่อยๆอยู่แล้ว มันเป็นธรรมชาติที่ไม่ได้ว่า ต้องไปทำให้มันเป็น แต่แล้วพวกเราก็ทิ้งมันไปหมด ใจที่สงบโดยธรรมชาติที่ไม่ได้มีใครไปทำให้มันสงบเนี่ย มันก็เป็นได้บ่อยๆแต่เราก็ทิ้งมันไปเรื่อย แล้วเราก็อยู่กับความปรุงแต่ง เราไม่เคยอยู่กับความไม่ปรุงแต่ง ไม่เคยอยู่กับธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่ง แต่เราเนี่ยเคยชินกับอยู่กับธรรมชาติที่ปรุงแต่ง เราเคยชินที่จะไปอยู่กับคิดอยู่กับการพูดอยู่กับการกระทำ เราไม่เคยชินที่จะอยู่กับใจที่สงบ เป็นความสงบโดยไม่ได้ไปเป็นสงบในสมถะที่ปรุงแต่งให้มันสงบ หรือเป็นอารมณ์สงบ อันนี้เป็นธรรมชาติที่สงบจาก ปราศจากอารมณ์ปราศจากความปรุงแต่ง อารมณ์และความปรุงแต่งของขันธ์ห้ามันมีอยู่ แต่ใจที่สงบที่ปราศจากความปรุงแต่งมันมีอยู่มันคู่กัน แล้วท่านก็เคยพบมันบ่อยๆนะ ใจที่สงบจากความปรุงแต่งในท่ามกลางความปรุงแต่งของขันธ์ห้าท่านก็พบอยู่ได้บ่อยๆ แต่ท่านกลับทอดทิ้งมันไปเรื่อยทิ้งไปเรื่อยๆ ไปอยู่กับธรรมชาติที่ปรุงแต่งซึ่งเป็นธรรมชาติฝ่ายที่เป็นทุกข์ ใช่ไหม ทำไมมาหาหลวงตาแต่ละครั้งใจมันก็สงบ ไปถึงธรรมชาติที่ สิ้นการปรุงแต่งได้เรื่อยๆ แล้วทำไมเราก็ทอดทิ้งมันไปเรื่อยๆ สุดท้ายเราก็เลือกที่จะไปอยู่กับธรรมชาติที่ปรุงแต่งให้เป็นทุกข์ ก็ไม่เป็นไรแล้ว คนมีครอบครัวก็เราก็อารมณ์อร่วย เออคนมีครอบครัวเนี่ย เราก็อารมณ์อร่วยเพราะคนมีครอบครัวมันก็อดไม่ได้ที่จะมีเยื่อใย เยื่อใยอะไรอาวรณ์ อดไม่ได้หรอกที่มันจะสิ้นเยื่อใยอะไรอาวรณ์เราก็อารมณ์อร่วยไปสอนไปอารมณ์อร่วยไป แต่ก็สอนให้มีอุปนิสัยไว้ ให้มีอุปนิสัย ใครจะได้อุปนิสัยมากน้อยก็อยู่ที่เจ้าตัว แต่คนมีครอบครัวมีลูกแล้วก็จริงๆเราสอนแล้วก็ ใจเราก็ อารมณ์อร่วยให้เพราะว่ามันอย่างว่าเนี่ยเขามีครอบครัว ปฏิบัติได้ขนาดนี้ก็เก่งมากแล้ว เคยพบใจที่ สิ้นความปรุงแต่งแต่บ้าง ก็ถือว่าเก่งมากแล้วเก่งมากหลายแล้ว ทำหน้าที่ภรรยาทำหน้าที่แม่ของลูกให้สมบูรณ์และถูกต้องก็แค่นั้นแหละ ทำหน้าที่ ให้สมบูรณ์และถูกต้อง เราพบบ่อยๆมันเป็นธรรมชาติของใจเราเนี่ยไปหาที่ไหนนะ มันก็จะพบมันได้บ่อยๆอยู่แล้ว ก็พบมันเป็นหนังตัวอย่างเอาไว้เรื่อยๆ พอถึงคราวจะสิ้นอายุไข ธาตุขันธ์จะแตกจริงๆจะได้ใช้เป็น ตกบันไดพลอยโจร เพราะตอนนั้นมันจะต้องละทิ้งทุกอย่างแล้ว เอาไว้ตกบันไดพลอยโจรตอนที่ จะต้องละทิ้งจากทุกสิ่งไป ก็ตกบันไดพลอยโจร อยู่กับอมตะธาตุอมตะธรรม นิพพานธาตุซะ ตายไปกับนิพพานธาตุไม่ไปตายไปกับคาสังขาร ไม่ไปตายคาอะไรอาวรณ์ แต่ตอนนี้มันมีลูกมีสามีต้องดูแลต้องห่วงกัน ก็ไม่เป็นไรอ่ะก็ แต่ให้มันก็รู้ว่าให้มันรู้ธรรมไปก่อนเข้าใจธรรมให้มันเห็นธรรมซะก่อนเห็นใจที่สิ้นความปรุงแต่งซะก่อน เก่งก็ความจริงก็เก่งมากหลายนะ คนที่มีครอบครัวมีลูก สามารถปฏิบัติธรรมได้ มีความรู้ความเห็นก็เข้าใจใจเป็นได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งมากหลาย ยังได้พบใจที่สิ้นความปรุงแต่งบ้าง ก็ถือว่าเก่งมากหลายนะ
หลวงตาเจ้าค่ะหนูไม่คิดว่าหนูพบเอง หนูคิดว่าเป็นเพราะบารมีหลวงตาเจ้าค่ะหนูก็เลยไม่บังอาจคิดแบบนั้นนะเจ้าค่ะ เพราะอยู่ที่บ้านหนูไม่เคยเป็นเลยเจ้าค่ะ นอกจากตอนฟังเทศน์หลวงตาเจ้าค่ะ หนูก็เลยรู้สึกว่า มันสิ้นหวังกันเจ้าค่ะ
เออมันจะพบใจโดย เป็นเพราะมาอยู่ต่อหน้าหลวงตาหรือฟังเทศน์หลวงตาแต่มันก็ได้พบแล้วมันก็คือใจอันเดียวกัน คือตอนที่มัน ไม่อยู่ต่อหน้าหลวงตา เราเคยพบซะแล้วว่าตอนมันอยู่ต่อหน้าหลวงตาหรือฟังเทปฟังไฟเสียงหลวงตา เราเคยเจอซะแล้วว่าอ๋อสภาพใจที่ไม่ปรุงแต่งมันเป็นแบบนี้มันเคยเจอแล้วต่อไปมันก็อ๋อมันเป็นแบบนี้เราก็จำได้ ว่าถ้ามันเป็นความไม่ปรุงแต่งมันเป็นแบบนี้เองใจที่ไม่ปรุงแต่งสภาพธรรมที่ไม่ปรุงแต่งมันเป็นแบบนี้เองสภาพธรรมที่ไม่ปรุงแต่งมันเป็นแบบนี้เอง หรือว่าสภาพธรรมที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ มันเป็นแบบนี้เองสภาพธรรมที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ที่เรียกว่าวิสังขารหรืออสังขตธาตุไม่มีใครไปปรุงแต่งให้มันเป็นได้อ๋อมันเป็นแบบนี้ ถึงมันจะมาเป็นต่อหน้าหลวงตาได้บ่อยๆหรือว่าเป็นขณะฟังไฟเสียหลวงตา แต่มันก็รู้ซะแล้วว่ามันแบบนี้มันเคยพบซะแล้วอ่ะ คนเนี่ยเหมือนเคยรู้จักกันน่ะเคยเจอกันแล้วต่อไปมันก็เจอกันบ่อยๆเดี๋ยวมันก็มันก็รู้จักกันเองไม่ต้องจำ ใหม่ๆมันก็จำหน่อยนึง เจอครั้งสองครั้งก็อาจจะต้องจำหน่อย พอนานๆไม่เจอกันหลายปีก็อาจจะลืม แต่อันนี้มันมันเจอบ่อยๆอะ ต่อไปมันก็รู้จักเองว่าใจสภาพใจที่เป็นสภาพธรรมที่ไม่อาจปรุงแต่งได้อ๋อมันเป็นแบบนี้เหรออ๋อมันเป็นแบบนี้อ๋อ พอต่อไปก็เจอได้บ่อยๆตัวเนี้ยอยากเจอก็มาหาหลวงตา อยากเจอก็ฟังไฟเสียงก็มันก็เจอได้บ่อยๆอะไรอย่างนั้นนะ ก็ยังดีกว่าคนที่อยู่กับหลวงตา ตั้งนานก็ไม่เคยเจอฟังไฟเสียงตั้งนานก็ไม่เคยเจอ นี่เรามาหาหลวงตาทีกับเป็นที พบได้พบสภาพธรรมที่มันไม่อาจปรุงแต่งได้ที ฟังไฟเสียงทีก็พบทีโอ้ยเดี๋ยวมันก็รู้จักเองแหละว่าอ๋อมันเป็นแบบเนี้ยมันพบบ่อยๆมันก็ไม่ต้องคอยจำแล้วมันก็ มันก็รู้จักแล้วว่าใจที่เป็นสภาพธรรมที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ที่เป็นวิสังขารเป็นอสังขตธาตุเป็นแบบนี้เองโอ้เป็นแบบเนี้ยมันเป็นแบบเนี้ยมันก็รู้แล้วว่าแล้วเราจะไปอยู่กับสังขารได้เป็นทุกข์ทำไมถ้าอย่างเงี้ย มันก็เหลือแต่ขันธ์ห้าทำหน้าที่เป็นภรรยาไปขันธ์ห้าทำหน้าที่เป็นแม่ของลูกไป ทำหน้าที่ทำหน้าที่การงานหาเงินเลี้ยงชีพไปก็แค่นั้นแหละโดยสุจริต ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย เราถึงบอกว่ามีครอบครัวปฏิบัติได้ขนาดนี้เราก็ว่าเก่งมากหลายแล้ว เพราะคนหลายคนที่ก็ไม่มีครอบครัวเขายังทำไม่ได้เลย เราไม่ได้อยู่วัดมีงานเยอะแยะยุ่งวุ่นวายคนอยู่วัดยังทำไม่ได้เลย ยังปฏิบัติไม่ได้อย่างเราเลยคนอยู่วัดอ่ะ คนมาบวชแล้วยังทำไม่ได้อย่างเราเลย เรายังชื่นชมเลยว่าเออเก่งมากเลยนะเนี่ย คือมันมันจะเพราะว่ามันจะมาเป็นใจที่มันที่เป็นธรรมที่ เป็นสภาพธรรมที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ต่อหน้าหลวงตาหรือว่าฟังไฟเสียงก็ยังดี ดีกว่าคนมาอยู่วัดตั้งนานไม่เคยเป็นอะไรเลยไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยหลงอย่างเดียวมีแต่หลงมันเป็นทุกข์อย่างเดียว อันนี้เรายังแอบชื่นชมเลยเออเก่งไว้เก่งเก่ง เออแต่เมื่อหลงมีครอบหลงไว้กับครอบครัวบ้านแล้วก็เออก็อารมณ์อร่วยไม่เป็นไรเพราะคนมีครอบครัวมีลูกตั้งสองคน มีสามีอีกหนึ่งเห็นไหม มันก็มีลูกสามคนลูกคนโตคนหนึ่ง ลูก ลูกจะต้องเลี้ยงดูอีกสองมีตั้งสามเนี่ยสามชีวิตเนี่ยมันก็ก็อารมณ์อร่วยให้บ้าง แต่เราก็ต้องพบบ่อยๆพบบ่อยๆด้วยความไม่ประมาทพอถึงคราวขันธ์ห้าจะต้องแตกดับมันก็จะต้องสิ้นสมมุติแล้วต้องเห็นว่ามันเป็นสมมุติสมมุติสมมุติ การหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงาน ในฐานะภรรยาฐานะ สามีฐานะแม่ของลูกลูกของพ่อแม่ อันนี้มันเป็นฐานะที่เป็นสมมุติ เดี๋ยวมันก็ต้องแตกดับสิ้นสมมุติหมดแล้ว พอจะตายมันต้องอยู่ต้องฝึกหัดอยู่กับธรรมแท้บ่อยๆธรรมแท้เนี่ยคือวิสังขารหรือสังขตธาตุที่เป็นธรรมที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ ไม่มีใครไปปรุงแต่งเขาเป็นได้ไม่เกิดไม่แตกไม่ดับไม่ทำลายใครจะไปทำลายก็ไม่ได้ มันเป็นอมตะ เป็นอมตะก็เพราะว่ามันไม่มีอะไรปรากฏมันจึงเป็นอมตะ โอ้ยอันนี้มันเก่งจะตายนะมีครอบครัวมีลูกสองคนมีตำแหน่งหน้าที่การงานอีกยุ่งจะตาย ต้องเดินทางไปไปมามา ยังปฏิบัติได้ถึงขนาดนี้ก็น่าชื่นชมแล้ว คนมาบวชเอ่ยอยู่วัดเอ่ยครอบครัวก็ไม่มี ยังปฏิบัติไม่ได้ทำไม่ได้ไม่เป็นเลยมีแต่ความทุกข์ความเครียดกิเลสตัณหากิเลสหนาตัณหาจัดอยู่เลย ยังอยู่ได้รังสีจิตสีดำมืดไปหมดนั้นทั้งทุกข์ทั้งเครียด กิเลสหนาตัณหาจัดไม่ปล่อยวางอะไรเลยก็เยอะแยะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเนี่ยจึงสนับสนุนให้ทำงานกันตามปกติเนี่ย พอเราเห็นว่าบวชกันแล้วก็ทำให้มันก็ไม่ได้มันไม่ได้ปฏิบัติได้ เออถ้ามันเข้าใจแล้วมันก็อยู่ได้มันก็ปฏิบัติได้ เราไม่สนับสนุนต้องให้ใครเลิกกับเลิกกับผัวเลิกกับลูกเลิกกับครอบครัว เออต้องลาออกจากงานแล้วไม่สนับสนุน เออถ้ามันสิ้นภาระไปแล้วอย่างเงี้ยก็ โอเคนั่นแหละ มันอยู่ที่ว่า คนไหนมีภาระที่เหลืออยู่เท่านั้นเอง อย่างเรายังมีภาระอยู่ โอ้ยก็เห็นพบใจได้บ่อยๆมาอยู่นี่เดี๋ยวก็พบใจมาที่ไรก็พบใจด้วยบ่อยใช่ไหม มาหาเรามาอยู่ต่อหน้าเราที่ไรก็พบใจที่มันเป็นสภาพธรรมที่ไม่อาจปรุงแต่งได้บ่อยๆเลย ตั้งแต่เจอครั้งแรกเลยอ่ะ ที่ที่ริมสระน้ำลัดดาลมเราจำได้
กราบขอบพระคุณหลวงตาที่ปลอบใจเจ้าค่ะ
ไม่ได้ปลอบใจพูดจริงๆอ๋อนี่พูดความจริงจากใจนะไม่ได้ปลอบใจเลยพูดจริงๆ หมอโอก็จะค่อยๆเรียนรู้ความจริงไปเรื่อยๆเนี่ย เนี่ยก็ค่อยๆเรียนรู้ว่า ความจริงจากด้วยตัวเราเองไปเรื่อยๆเนี่ยว่า เมื่อก่อนเราอยู่แบบมันมั่วๆใช้ชีวิตอย่างมั่วๆ ตอนนี้พอเรารู้แบบนี้แล้วมันก็เริ่ม เออหน้าที่คือหน้าที่ มันเป็นหน้าที่โดยสมมุติ แต่ใจเป็นวิมุตติเนี่ย มันคนละเรื่องกัน เมื่อก่อนเรามั่วไม่รู้อะไรเป็นสมมุติไม่รู้อะไรเป็นวิมุตติ เดี๋ยวนี้เราเริ่ม ชัดที่ใจตัวเองแล้วเมื่อก่อนเนี่ยบอกก็ได้แต่จำ เดี๋ยวนี้มันเริ่มชัดที่ใจตัวเองแล้ว มันเริ่มไม่ไม่ทำหน้าที่มั่วๆสับสนกัน หน้าที่ฐานะ ทางโลกมันเป็นเรื่องของสมมุติ ใจเป็นวิมุตติสุดท้ายสมมุติต้องดับหมดเหลือแต่วิมุตติ สมมุติกับวิมุตติมันคู่กัน มันยังไม่ตายแยกกันไงนะขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของรูปนามเป็นของสมมุติ แต่ใจหรือจิตเดิมแท้ที่บริสุทธิ์เนี่ยหรือธาตุรู้ที่บริสุทธิ์มันเป็น วิมุตติเป็นวิมุตติเมื่อยังไม่ตายขันธ์ห้ามันเป็นสมมุติมันก็ต้องทำงานคู่กันอย่างเงี้ย
มีอะไรแล้วเจ้าค่ะ
โอ้เดี๋ยวมันก็ค่อยๆเข้าใจเขาเรียกว่าเข้าใจโลกเข้าใจธรรมเข้าใจสมมุติเข้าใจวิมุตติก็แค่นั้นเนี่ยไม่มีอะไร ต่อไปก็อยู่กับมันได้ หน้าที่ก็ทำไป อย่างเงี้ยเรียกว่า เริ่มโตเป็น วุฒิภาวะสมบูรณ์โดยวุฒิภาวะจริงๆ ทั้งกายและใจและอายุ
เจ้าค่ะเมื่อวานนี้วันเกิดหนูห้าสิบแล้วนะเจ้าค่ะ
ก็ก็เพิ่งจะโตอ่ะ เออเพิ่งจะโตเนี่ย เพิ่งจะสมบูรณ์ด้วยวุฒิภาวะทั้งด้วยทางกายและใจได้ทั้ง อายุแล้วก็วุฒิภาวะทางโลกทางธรรม เพื่อจะเข้าใจอย่างถ่องแท้เนี่ย อายุเท่าไหร่ก็ตามถ้ามัน มากขนาดไหนอ่ะถ้ายังไม่เข้าใจโลกไม่เข้าใจธรรมไม่รู้ว่าอะไรเป็นสมมติอะไรเป็นวิมุตติมั่วไปหมด อันนี้เขาเรียกเด็กน้อย เพราะว่า พระมหากัสสปะเรียกพระอานนท์ว่าเด็กน้อย เรียกพระอานนท์ไงเด็กน้อยพวกที่ศรัทธา พระอานนท์น่ะ โอ้โหโมโหพระมหากัสสปะใหญ่ เพราะพระมหากัสสปะนี่ อายุเท่าพุทธเจ้า ไอ้พระอานนท์น่ะพระอานนท์น่ะ เท่าฮะ อายุเท่าพุทธเจ้าพระอานนท์เนี่ย เป็นน้องอ่ะ เท่าไหม ฮะ เป็นสหชาติเออ สหชาติเนาะ เออเป็นสหชาติเกิดวันเดียวกัน แต่พระมหากัสสปะเรียกเด็กน้อย เดินต่อให้อายุเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยแต่ ไม่รู้ใช้ชีวิตมั่วมากเลยอยู่ด้วยความอยู่ได้แต่ความทุกข์ นี่ขนาดพระอานนท์บรรลุโสดาบันแล้วนะ พระอานนท์บรรลุบรรลุพระโสดาบันแล้ว แต่พระมหากัสสปะเรียกพระอานนท์พระมหาอุปถากพระอุปถากอะ ว่าเด็กน้อยอะคิดดูฮะ นั่นแหละเรียกว่ามีวุฒิภาวะ แล้วทั้งโลกทั้งธรรม รู้โลกรู้ธรรมรู้แจ้งโลกแจ้งธรรมรู้แจ้งสมมุติรู้แจ้งวิมุตติต่อไปก็มันก็จะรู้เองว่าควรใช้ชีวิตอย่างไร ที่จะไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นไปทุกข์เดือดร้อนก็แค่นั้นแหละ เรียกว่าสัมมาชีโวหรืออริยมรรคมีองค์แปด เรียกว่ามีวุฒิภาวะ แล้วทั้งโลกทั้งธรรม รู้แจ้งโลกแจ้งธรรม รู้แจ้งสมมติวิมุตติแล้วเป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว ต่อไปอ่ะมรรค แปดข้อมันก็รวมอยู่ในนี้แน่ คิดชอบพูดชอบกระทำชอบประกอบอาชีพชอบ คือดำเนินชีวิตอ่ะประกอบอาชีพคือดำเนินชีวิตชอบ รู้อะไรควรไม่ควรรู้กาลเทศะบุคคลโอกาสสถานที่ ดำเนินชีวิตไม่เบียดเบียนตนเองและอื่นไปทุกข์เดือดร้อนคือไม่ผิดศีลธรรม ผิดกฎหมายก็ผิดศีลธรรมเนี่ยมันต้องไปทุกข์เดือดร้อน มีความเป็นอยู่ได้ ผมไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมายก็ไม่ได้อยู่ด้วยความปริโภทไม่อยู่ด้วยความกังวล ก็เรียกว่าอยู่ด้วยศีล ใจสงบแล้วก็อยู่ด้วยสมาธิ อยู่ด้วยวิมุตติ ก็เรียกว่าปัญญาขั้นสูงสุด อริยมรรคมีองค์แปด ก็อยู่ในนี้นะ มีวุฒิภาวะชอบแล้วมีสัมมาทิฏฐิชอบแล้วต่อไปก็การ สัมมาวาจาสัมมากัมมันสัมมาสังกัปโปสัมมาวายาโมสัมมากัมมันโต สัมมาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อริยมรรคองค์แปดอยู่ด้วยอริยมรรคมีองค์แปด สัมมาชีโวเนี่ยมรรคองค์แปดก็คือดำเนินชีวิตได้ชอบนั่นแหละ ที่ถูกต้องตามธรรม แล้วแค่นี้นี่แน่เริ่มเป็นเด็กโตแล้ว อยู่ที่ภาวะแล้วมันก็เป็นเด็กน้อยอยู่เลย โตก็ไหร่ก็เป็นเด็กน้อยใจมันอยู่กับตัวมันก็เป็นใจไป ใจไม่อยู่กับตัวมันก็ไปเป็นใจไปก็เป็นจิตปรุงแต่งไป ถ้าใจอยู่กับตัวก็เป็นใจอยู่ ใจไม่อยู่กับตัวก็เป็นจิตปรุงแต่งฟุ้งซ่านส่งจิตออกนอก ไม่ส่งจิตออกนอกก็หมกมุ่นข้างในอ่ะ หมกมุ่นจะไปเอานิพพานหมกมุ่น หมกมุ่นเรื่องนิพพานทั้งวันอย่างเงี้ยจะไปเอาอะไรให้ได้อะไรเป็นอะไร อย่างเงี้ยก็เรียกว่าส่งจิตออกนอก หรือไม่ก็เรียกว่าพุทธเจ้าตรัสว่าสยบติดอยู่ภายใน อย่างนี้เรียกว่าสยบติดอยู่ภายใน ถ้าไม่ส่งจิตออกนอกไม่สยบติดอยู่ภายในมันก็เป็นใจแล้ว เราก็พาเจ้าพบใจบ่อยๆแล้วเนี่ยมาอยู่ต่อหน้าเราตั้งแต่เราจำได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลย
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ฮะ ที่ริมสระน้ำลัดดาลมอ่ะ ครั้งแรกเลยที่เจอเรา ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
เออเจ้าก็พบใจแล้ว ตั้งแต่นั้นมาแต่มันยังพบแล้วมันยังไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
ก็บอกก็พบมาบ่อยๆก็ยังไม่รู้เรื่องพบมาบ่อยๆยังไม่รู้เรื่อง ใช่ไหม ไม่รู้ว่าเป็นใจสักที
น่าจะเริ่มรู้แล้วเจ้าค่ะ
เออเริ่มรู้ใช่ไหมก็มันก็ห้าสิบแล้วไง ห้าสิบแล้วเพิ่งจะเพิ่งจะบรรลุวุฒิภาวะไม่ใช่บรรลุนิติภาวะนะ บรรลุนิติภาวะยี่สิบ
หนูสงสัยมากเจ้าค่ะหลวงตาบางคนทำไมเขาพบใจกับหลวงตาปุ๊บอะเขาร้องว่าไม่มีตัวตนไม่มีตัวตนหนูเขาเห็นอะไรว่างงจริงๆเลยเจ้าค่ะแบบมันอัศจรรย์ยังไงแบบไม่เข้าใจอะเจ้าค่ะหลวงตาบอกว่าหนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่เป็นใจหนูก็เลยงงว่าเขารู้อะไรเนี่ยแบบเนี้ยค่ะ
เรารู้อย่างตอนนี้รู้ยัง
ไม่เห็นมีอะไรอะค่ะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรก็ถูกแล้วถ้ามีอะไรก็ใช่แต่กัน ถ้ามีอะไรมันใช่เมื่อไหร่หรอ
ทำไมตอนนั้นเขาจะรู้สึกเข้าใจเข้าใจว่านี่ตัวเราไม่มีอะไรแบบนี้กันใหญ่เลยค่ะ
เออ
ฝังใจหนูมากเลยอะค่ะ <laughs> แล้วหลังจากนั้นหลวงตาก็บอกว่าหนูไปหาสิ่งหนูมองข้ามมันไปตลอดเพราะว่าหนูก็ไม่เห็นมันจะไม่เข้าใจอะค่ะว่าเขาไปเจออะไรกันแบบเนี้ยเจ้าค่ะ
กรุงเทพพระอาทิตย์ทรงกฎใหญ่ก็ว่าอย่างงี้มั้ง อ๋อมีวุฒิภาวะแล้วก็ ต่อไปอย่าหลงอีกแล้วกัน อย่าหลงก็เป็นเด็กน้อยอีก ต่อไปมันก็รู้แล้วล่ะรู้กาลเทศะบุคคลโอกาสสถานที่รู้อะไรควรไม่ควร รู้ว่า ชีวิตความเป็นอยู่เป็นทุกข์มันเป็นยังไงคนทั้งหลายที่ก็อยู่ในความเป็นทุกข์มันเป็นยังไง อยู่ในความยึดติดยึดถือยึดมั่นถือมั่นเป็นยังไง อยู่ในความไม่ยึดติดยึดถือไม่ยึดมั่นถือมั่นมันเป็นยังไงแม้แต่อยู่ด้วยกัน แต่ไม่ยึดติดยึดถือไม่ยึดมั่นถือมั่นก็อ๋อเป็นแบบนี้เองก็อยู่ด้วยกันทำหน้าที่ด้วยกันก็แค่นั้นเอง ในที่สุดมันก็สิ้นสมมุติไปก็จบแล้ว
หลวงตาเจ้าค่ะขอโอกาสถามหนูก็ว่าช่วงหลังนี้หนูอยู่ที่บ้านหนูก็ไม่ได้รู้สึกยึดอะไรนะเจ้าค่ะ ก็สบายดีอะค่ะ
ก็สบายดีตอนตอนหลังๆนี่เราต่อต่อไปเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยนั่นแหละไม่ค่อยได้ ต้องวิ่งไปวัดแหละ ไม่ต้องวิ่งมาวัดเพราะว่ามันก็สามารถอยู่กับครอบครัวได้อยู่ในที่ทำงานได้ ก็เป็นสุขทุกสถาน คือขันธ์ห้าก็เป็นสมมุติไปใช้สมมุติไป อยู่กับครอบครัวก็ใช้สมมุติอย่างครอบครัว ไปทำงานตำแหน่งหน้าที่การงานทำหน้าที่การงานก็ใช้ขันธ์ห้าทำหน้าที่การงาน ถ้าวันไหนคราวไหนมาวัดก็ใช้ขันธ์ห้าอย่างมาวัด แต่ใจเป็นวิมุตติเลยไป อย่างเงี้ยมันก็ไม่ต้องวิ่งวะวิ่งวนวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็เขาจะเข้าใจแล้ว เมื่อก่อนอยู่โดยไม่เข้าใจโลกไม่เข้าใจธรรม ไม่เข้าใจสมมุติไม่เข้าใจวิมุตติ
นี่เข้าใจแล้วใช่ไหมเจ้าค่ะ <laughs> ทั้งให้หลวงตายืนยันได้สบายใจ <laughs> กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ